เฮ้ยใส่นี่หน่อยหน่อยเฮ้ยเราชอบบึกซื้อเจ้าไปได้ <laughs>

เนี่ยให้เขาเนี่ยซอสี่ซ้อเปลี่ยนนะเนี่ยเขาก็ซออเสร็จแล้วนั่นไม่ใช่เนาะแต่ไม่ใช่เขากลับได้

ยังม่สองไม่ต๊อบช่วยช่วยช่วยชย่ย่ยวยยะสองแล้วเปล่าเหมือนต๊อบไม่กล้าวางมาอมกสีพตัง์ไเายังมาอยู่อเพไม่ไม่ชอบนอนโซนตองเจอสอ